ครับก็ EP นี้นะครับ ผมก็จะพูดถึงธรรมะข้อหนึ่ง เรื่องของ การที่เราเนี่ยจะต้องไม่ยึดติดกับ อะไรนะครับ การไม่ยึดติดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะปล่อยปละละเลยไม่เกี่ยวกันนะครับ การไม่ยึดติดก็คือ เราจะต้องทำใจของเราเนี่ย ให้มันมีความเป็น ปกตินะครับ เราอย่าไปคิดว่า สิ่งต่างๆเนี่ย มันจะต้องเป็นอยู่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเรามองว่า รถสมมุติเราซื้อมา มันเป็นของฉันนะครับ พอมันเก่า เราก็อาจจะรู้สึก เสียใจนะครับ หรือว่ารู้สึกเป็นทุกข์นะครับ แล้วก็บางคน มีแฟน อาจจะไปคิดว่าแฟนเนี่ยเป็น ของของตัวเองอันเนี้ยก็จะทำให้เป็นเหตุแห่งทุกข์ได้ละ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะครับไม่ได้เป็นของของใครนะครับ แม้กระทั่งตัวเขาเองเนี่ย เขาก็ยังมีความเสื่อม มีความเจ็บ มีความแก่ มีความตาย เพราะฉะนั้น หากเราไปยึดติดว่าอะไรเนี่ยเป็นของของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีความทุกข์นะครับ แล้วยิ่งเรื่องของหนุ่มสาวเนี่ย มันก็จะมีเรื่องความหึงหวงต่างๆ หรือว่าความหวงแหน นะครับ บางคนเลิกกันก็รู้สึกอะไรอาวรณ์อะไรเงี้ย ในความเป็นจริงเนี่ย ก็แค่เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน นะครับ เพียงแต่เราเอาจิตใจของเราไป ผูกติด ไป ทุ่มเทให้เกินไป นะครับ สิ่งที่เราดูแลได้ก็เป็นเรื่องของ การ หายใจนะครับ การที่เรา สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ รับรู้สิ่งต่างๆนะครับ สามารถคิด สามารถ ฟังได้ยิน สามารถพูด อันนี้มันเป็น ทักษะของมนุษย์ที่มี นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรา ไปยึดติดกับอะไรที่มันไม่ใช่เป็น เรื่องจริง นะครับ มันไม่มีหรอกอะไรที่มันเป็น ของเรา นะครับ ทุกอย่างมัน เป็นวัฏจักรนะครับ หมุนเวียนตลอด เหมือนฝนตกอย่างเงี้ย เพื่อนๆลองสังเกตดู ฝนมันไม่ได้ตกมาตลอด นะครับ ฝนมันก็มีที่ตกมาแล้วมันก็หยุดไป นะครับ ฤดูร้อนมา เดี๋ยวก็เป็นฤดูฝน เดี๋ยวฤดูฝนไปก็เป็นฤดูหนาว สิ่งต่างๆ ในความเป็นจริงเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น หากเราคิดว่าอะไรเป็นของเราเนี่ย เราก็จะเริ่ม มีความทุกข์ แต่ถ้าเราอยู่กับสิ่งนั้นด้วยความมีสติ นะครับ โอเค เพื่อนคนนี้เราชอบคุยด้วยเรามีความสุข แน่นอนการที่พบกัน กินข้าวกัน ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งมันก็ผ่านไปแล้วถ้าเราไปยึดติดในเวลาที่เรามีความสุขตรงนั้น เราก็รอเอ้ยเมื่อไหร่จะได้เจอเพื่อนคนนี้อีกนะครับจะทำให้เราเนี่ย ลืมความสุขในปัจจุบันซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็ให้เราอยู่กับ ปัจจุบันมีความสุขกับปัจจุบัน นะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆเป็นของของเราอย่างแท้จริงเลย นะครับถ้าเรายังไม่ตายเรายังมีชีวิตเนี่ย สิ่งที่เป็นปัจจุบันไปเรื่อยๆเนี่ย นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรา สามารถ จับต้องพิจารณา อะไรมันได้ แต่ถ้ามันไม่ได้เป็นปัจจุบันมันเป็นอดีตไปแล้วนะครับ ผ่านไปแล้วผ่านไป อนาคตยังมาไม่ถึงก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากก็คืออยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับเราพบกันใหม่ EP หน้าครับผม